สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับช่อง nicha games กันนะคะ เย้ วันนี้นะคะนิชาก็จะมาสอนจัดบ้านสีฟ้านั่นเองค่ะ เย้ นิชานะคะก็จะมาจัดบ้านกันสีฟ้านะ เราก็เลือกบ้านไม่ถูกเนาะ มันจะบ้านไหน งั้นเราก็จะเลือกไปที่บ้านนี้ละกันนะคะบ้านโปรดของนิชาดีไหมเนี่ย ไม่อยากเลยกว่าใช้เป็น บ้านอะไรอะ นั่น บ้านเกาะทะเลนั่นเองนะเกาะทะเลที่มันแบบเป็นบ้านที่ติดทะเลเป็นบ้านที่ว้าวมากเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มีอีกบ้านนึงนะที่มันเป็นบ้านสองชั้นนะที่มีสระว่ายน้ำด้วยเนี่ยคือชื่นชอบมากๆเลยนะแต่เราจะไปจัดบ้านที่มีทะเลติดทะเลหูยตื่นเต้นแต่เราก็ไม่ได้ไปบ้านนั้นมานานแล้วนะ เนี่ยโห ทะเลความเป็นทะเลคือแบบอุ้ยไม่ได้ไปนานแล้วนะบ้านเนี้ยคือนานมากเลยถ้าไม่อัดคลิปนี้นะก็ไม่ได้มาบ้านนี้เลยนะทุกคนคิดถึงทะเลบ้านนี้มาก เรานะคะก็จะมาจัดห้อง ประมาณแบบ ห้องเดียวก่อนเพราะว่า อาจจะหมดเวลาก่อนหรือเปล่าไม่ทราบนะคะเราจะมาทำภายในห้องนี้แบบให้หมดเวลาไปเลยจ้ะ ห้องสีฟ้านะคะท้องก็จะเป็นสีฟ้านิดนึง อันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นสายฟรีนะทุกคนขออภัยนะคะ แล้วก็จะมา จัดบ้านสีฟ้าทุกคนดูนะคะบ้านนี้สีฟ้าสดใสเหลือเกิน ห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง ห้องอะไรอะ ห้องน้ำก่อนละกันนะคะห้องนี้ห้องเล็กๆแคบๆเนาะส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้อง อะไรไม่รู้ ไม่เป็นไรค่ะนั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะเราก็จะมาใช้อันนี้นะคะแล้วก็เลือกอะไรอะ นั่นสิเรารีบพูดไปไหมเอาดอกไม้นะคะสำหรับบ้านนี้บ้านสีฟ้าก็ดูสวยอยู่นะเอาจริงๆวางวอลเปเปอร์ไปแล้วก็สวยเหมือนกันจ้า โอเคนะคะเราก็จะมาวางอันนี้นะทุกคนแล้วก็อันนี้นะมันเป็นแบบคนละสีกันเนาะ ก็วางให้มันเหมือนกันแหละ <laughs> ออกเขียวได้ไหมอะ บ้านสีฟ้าค่ะไม่ใช่บ้านสีเขียวค่ะทุกคน นะแล้วก็จะใช้อันนี้เหมือนเดิมนะ เราจะมา ทำไมห้องนอนมันใหญ่จังเลย บ้านนี้นะคะอาจจะจัดไม่ค่อยเยอะเพราะมันมีแค่3ห้องมันน้อยมากๆเลยนะทุกคน การจัดห้องน้ำนะคะก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นสายฟรีเนาะถ้าเป็นสายฟรีก็คือมีอันเดียวแต่มันก็จัดได้เป็นหลายแนวนะทุกคนอันเรามาพูดถึง เรื่องนี้ก่อนนะคะ เอาแบบ สไตล์แบบทะเลแล้วสีฟ้าเนาะ เราก็จะใช้อ่างอาบน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยววอปเปอร์เราไม่อยากใช้อันเนี้ย มันไม่เหมาะกับความสดใสของการอยู่ในอาบน้ำนะคะ นี่มันเรียกว่าบ้านสีฟ้าได้ไหมทุกคน <laughs> นั้นเราก็จะใช้เป็นอะไรดี ที่ต้องเป็นสีฟ้า นี่สีฟ้า ความเป็นห้องน้ำนะ สไตล์แบบห้องน้ำนะทุกคน แล้วเราก็อย่าลืมไปเอา shower ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวอาบน้ำไม่ได้ เอาสีขาวละกัน การจัดบ้านสีโทนอะไรแบบนี้เราไม่ต้องแบบ เอาให้มันเหมือนกันหมดก็ได้ โอเคไหม อาจจะไม่โอเค โอเคนะคะ เราก็จะไม่โอเค โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเอาท่อนะท่อแบบ เหลืองๆไปเลยค่ะ ประเดี๋ยวก่อน เราไม่อยากใช้อ่างอันเนี้ยทุกคน เราอยากได้ใช้อ่างอันนี้นะจ๊ะ ในการอาบน้ำนะคะ อ่ะ ก็เป็นไง ก็เป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็จะใช้เป็นกระจกสีทองนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ มันอย่าเรียกว่าทองเลย มันเรียกว่าทองทองไหม อาบน้ำไปก็เห็นแต่กระจกเนาะ เดี๋ยวอาบน้ำไปหัวชนกระจกอีก มันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ งั้นเราก็ไม่ต้องมีหรอก เราก็วางพวกเชลฟ์นะคะ ชอบเชลฟ์อันนี้ค่ะ นี่เราชอบมาก มันมีความเป็นสไตล์ออกธรรมชาติ ชอบจัดบ้านแนวธรรมชาติอะค่ะ มันสวยดีเนาะนะคะ เราก็จะไปเลือกโทนอะไรดี เป็นเหมือนโทนทะเลนะคะ บ้านนี้เราก็ลงมาเป็นแบบโทนทะเล เอาเทียนมาเลยค่ะผม เอาเทียนมาเร็วนะคะ แล้วก็จะทำสบู่ค่ะ แต่สบู่ก้อนเนี่ยในเกม Toca นะคะ ไม่มีค่ะ ทุกคน เราก็จะใช้ <laughs> ไม่อยากพูด อันนี้เอาไปทำจริงไม่ได้นะ ฟังคำนี้ไว้ เกมใน Toca เราทำจริงไม่ได้นะ บางอย่างนะทุกคน ก็คือเราเอาเนย <laughs> มันเหมือนสบู่ก้อน <laughs> แต่ความเป็นจริงใช้ไม่ได้นะ เลยเอาไปทำกับข้าวนะคะทุกคน มันก็ดูเหมือนอยู่นะ เอาจริงๆ แต่อย่าไปหาทำของจริงนะ ก็ไม่แนะนำด้วยเนาะ ใส่ในถาดแบบนี้นะคะ มันก็จะเหมือนเป็นสบู่ก้อนนะคะ อ่ะทุกคน คิดว่าเป็นสบู่ก้อนนะคะ อย่าคิดว่าเป็นเนยนะคะ ต้องคิดเป็นสบู่ก้อนเท่านั้นนะ คิดภาพว่าสบู่ก้อน โอเค เข้าใจเนาะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ <laughs> ใครเห็นด้วยกับนิชาช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ โอเค แล้วก็จะมาหาเทียนนะคะ เทียนในการวางตกแต่งห้องเนาะ ก็น่าจะต้องเป็นเทียนแบบสวยงามนะ อันนี้ดูไหม มันดูเหมือนแบบบ้านฮอลโลวีนนะคะ ไม่ชอบฮะ เทียน เอาเทียนให้จุดไฟเผาห้องน้ำไปเลยเนี่ย ไม่แล้วก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะทุกคน เข้าใจไหมแล้วก็แบบไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนิดเดียว ห้องน้ำของเรานะคะจัดให้เหนื่อยไปเลยค่ะ โอเคนะคะ ห้องน้ำของเราเนี่ยก็จะต้องมีโทนเป็นสีฟ้านิดนึงเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็จะเรียกว่านิดนึงนี่ไหมเนี่ย นะ แบบนี้ ประมาณนี้นะคะทุกคน ใครไม่ชอบก็ ไม่รู้นะ บ้านนี้นะคะ อยากให้มันมีความเป็นแบบ มันเลอะทุกคน อยากให้มันมีแบบเลอะๆบ้าง ก็คือให้พื้นมันเปียกนะคะห้องน้ำเราเนาะ ห้องน้ำเราก็จะแห้งไปเลยก็ไม่ได้นะคะ เราต้องมี เกินแบบเปียกนิดนึงนะคะ เหมือนเราออกมาจากอ่างน้ำแล้วตัวมันก็เปียกตอนเราเช็ดตัวค่ะ แค่นั้นแหละ เข้าใจตรงกันเนาะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็จะเหมือนเปียกนะคะ โอ้พูดถึงผ้าเช็ดตัวเช็ดตัวนะคะ เราไม่มีผ้าเช็ดตัวเลยนะคะ เราก็ต้องไปหยิบมันมานะคะผม ก็จะใช้อันนี้นะ นี่ละกัน เราก็จะไปหยิบผ้า เหมือนผ้าอะไรอะ นั่นนี่ เหมือนเป็น ผ้าแบบเนี้ย โอ้ยทำแบบนี้นะ ทำไปทำไมไม่รู้แฮะ มันอยากทำมัน decorate อะค่ะ decorate นะจ๊ะ เข้าใจไหมคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะไปเอาผ้าม่านอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้อาจจะมีความเข้มหน่อยนิดนึง จะเรียกว่านิดดีไหมเนี่ย อยากให้มันมีสีแบบเนี้ย ผ้า โอเคในการจัดนะคะก็จะเกิดความ วุ่นวายหน่อยนะคะ นี่เป็นไง สวยไหมคะ ต้องสวยอยู่แล้วถ้านิชาจัดมันต้องสวยมากค่ะ แล้วเราก็อย่าลืมชักโครกสิคะ โอเคนะ ทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วเนาะ เราก็จะใช้เป็นแบบนี้นะคะรูปร่างก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ นั่นเราไม่แบบเผื่อที่วางซิงค์บ้างเลยเนาะ หรือเราจะวางซิงค์ก่อนดีคะ กังวลแหละทุกคนโอเคเรากังวลเรื่อง สิ่งนี้มันเป็นเรื่องจิบจอยมาก เราก็จะวางอ่างก่อนนะคะ ใช่อ่างไหมเนี่ยไม่ใช่อ่างสมองฉันนะ มันคือกระจกนะคะทุกคน แล้วโถส้วมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลยทุกคนโถส้วมมันเป็นเรื่องนิดเดียว <laughs> โถส้วมนะคะ แล้วก็จะ ขอวาร์ปนะ3 2 ปิงโอเคเราเอากระจกนะคะแล้ววางโถส้วมไปอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ต้องรีบเนาะต้องรีบแล้วเนาะโอเคแล้วก็เอาขยะนะคะขยะเป็นสี ใช้เป็นอันนี้นะคะ แค่นี้แหละ ห้องน้ำเรานะคะ ห้องน้ำเราไม่ต้องมีอะไรเยอะหรอกนะคะ เพราะว่าห้องน้ำเราเนี่ยก็แค่เป็นห้องน้ำเฉยๆเข้าใจไหมคะทุกคน เข้าใจตรงกันนะ โอเค ผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวไม่อยากได้สีฟ้าขี้เกียจทุกคนแต่อยากจัดบ้านให้คุณผู้ชมดูนะได้รับชม สนุกสนุกนะคะ บ้านก็ไม่ต้องรกๆหรอกนะ เพราะว่า มันต้องสะอาด เดี๋ยวห้องน้ำจบนะคะเราก็จะปิดคลิปกันแล้ว แล้วก็ไปเจอต่อ EP หน้านะคะทุกคน เดี๋ยวขอวางโคมไฟก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อน โอเค เสร็จแล้วค่ะ นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะถ้าใครอยากให้นิชาทำคลิปเรื่องอะไรจัดบ้านเรื่องแบบอะไรนะคะอ๋อใช่ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะคะ EP ที่2 EP ที่3อะไรแบบนี้นะงั้นก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ